สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การใช้แบบรูปในการบวกและการลบ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์
การใช้แบบรูปในการบวก 60,000 บวก 80,000 ได้เท่าไหร่นะ ใช้แบบรูปช่วยหาคำตอบสิ มาดูกันเลยนะครับ ใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยคิด 6 บวก 8 เท่ากับ 14 60 บวก 80 เท่ากับ 14 10 600 บวก 800 เท่ากับ 1400 6,000 บวก 8,000 เท่ากับ 14,000 60,000 บวก 80,000 เท่ากับ 14,000 ข้อสังเกตนะครับ จะเห็นว่านำ6บวก 8 เท่ากับ 14 แล้วเติม 0 เท่ากับจำนวนของแต่ละจำนวนที่บวกกัน แบบรูปในการบวกช่วยให้หาผลบวกในใจได้ง่าย 60,000 บวก 80,000 เท่ากับ 140,000 นั่นเองนะครับ การใช้แบบรูปในการลบ 80,000 ลบ 50,000 ได้เท่าไหร่นะ ใช้แบบรูปช่วยหาคำตอบสิ ใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยคิด 8 ลบ 5 เท่ากับ 3 80 ลบ 50 เท่ากับ 30 800 ลบ 500 เท่ากับ 300 8,000 ลบ 5,000 เท่ากับ 3,000 80,000 ลบ 50,000 เท่ากับ 30,000 ข้อสังเกต นำ8ลบ5เท่ากับ 3 เติม 0 เท่าจำนวน0ของแต่ละจำนวนที่ลบกัน แบบรูปในการลบช่วยให้หาผลลบในใจได้ง่าย 80,000 ลบ 50,000 เท่ากับ 30,000 นั่นเองนะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการใช้แบบรูปในการบวกและการลบ ทีนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 20 และหน้า 21 นะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สวัสดีค่ะ